คูโบต้า Service Day สองพันสิบเก้า มาแล้วจ้า
ขึ้นมาโลดหน้านี่
ขนาดมาแต่หกโมงได้คิวหกผมเนาะ มาด่วนเลยครับ ซื้อปีนี้ผ่อนชาติหน้า
โอเคผมจะรีบไปจองก่อน
สวัสดีครับพบกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้านะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ไม่ได้อยู่ที่ร้านครับอยู่ที่รถครับอยู่ที่รถแล้วแสดงว่าวันนี้ต้องมีการออกไปข้างนอกเช่นเคยครับซึ่งวันนี้ครับก็มีภารกิจอีกแล้วนะครับจะเป็นงาน Service Day นะครับออกไปดูแลลูกค้านอกสถานที่นั่นเองครับเป็นการตรวจเช็คซ่อมต่างๆวันนี้ที่จะได้ไปก็คือ ไปบ้านตูมและบ้านโนนสิมมาครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีทั้งสองบ้านมาให้ชมกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับภารกิจเราวันนี้ก็มีทีมงานมาด้วยครับนี่ ผู้ขับรถครับพา <laughs> ราทีครับ เซลล์ภูผาครับนี่ครับ เซลล์ภูผาเราถ้าอยากติดต่อเซลล์ภูผาติดต่อเมื่อไหร่ครับห้ามมองกล้องครับพูดได้ครับขับรถไปครับ
ศูนย์หกสามครับผมหกสองสี่แปดสี่สองสองครับผม
โอเคนะนี่คือเซลล์ภูผานะครับทีมงานอีกคนนะครับอยู่ข้างหลังกันมาด้วยกัน
ครับผม
นี่คือเซลล์ตะวันครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ติดต่อเซลล์ตะวันยังไงครับ
ศูนย์เจ็ดแปดห้าหกห้าศูนย์เก้าหกสี่ครับ
อินแน่นะครับซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวภารกิจวันนี้จะสนุกสนานเฮฮาป่วงสัตว์ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมแล้วเจอกัน ครับและนี่คือเรามาถึงสถานที่งาน Service Day วันนี้แล้วนะครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศการลงทะเบียนครับผม ของลูกค้าที่มาลงทะเบียนในการ รับบริการในครั้งนี้ในวันนี้นะครับ กี่โมงครับกลับกี่โมงดีครับวันนี้ เราก็จะจัดการให้เสร็จจนคันสุดท้ายนะครับผม ครับเสร็จเมื่อไหร่ครับเมื่อนั้นเนาะยังไม่มีกำหนดการในการกลับนะครับ โอเคครับสู้ๆครับผม เนี่ยภาพบรรยากาศโดยรวมครับซึ่งวันนี้รถก็มายี่สิบกว่าคันเลยประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับ ที่มาเข้ารับบริการในวันนี้ ยี่สิบกว่าคันละ นะครับ ในต้นในร่มไม้นั้นก็มีเหมือนกันครับ ทางโน้นนะครับ นี่คือจุดลงทะเบียนครับบรรยากาศรอบๆครับ งาน Service Day ครับมาเถอะอยากเจอ นะครับผมแล้วก็จะนะครับงานนี้ก็จะตรวจเช็คสภาพฟรีครับค่าแรงช่างฟรีส่วนลดค่าอะไรสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การบริการจากคูโบต้าบ้านดุงรถเกี่ยวครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี รถอุ้มครับคันนี้เป็นอย่างพ่อจะมาเบิ่งอย่างพ่อ
ถ่ายน้ำมันเฮาลิตรน้ำมันเครื่องถ่ายครบชุด
รถพ่อนะพ่อเนาะ เอฟ ซี คูโบต้าบ้านดุงครับ <laughs>
เที่ยวก่อนมาถ่ายรูปให้แล้ว
เซลฟอยมาถ่ายรูปไปแล้วมาแต่จักม่วงกันครับเนี่ย
อะไรครับ
มาแต่จักม่วงครับ
มาแต่หกโมง
ได้คิวใด
ได้คิวที่หก
ขนาดมาแต่หกโมงได้คิวหกคุณเหรอ
เริ่มยืนวัดเริ่มยืนวัด
อ๋อไม่ได้กดบัตรคิวดิ
เป็นมาที่ตัวน้ำมันก็น่าหนอกมากแท้
ไม่ได้โทษยากเลยมั้ง
ว่าบัวจะไปจองกันฮอดราดหนาตรงนี้
ลูกค้าขอโปรโมชั่นซื้อปีนี้จ่ายชาติหน้า ถ้าทางคูโบต้าออกโปรโมชั่นนี้ออกมาแล้วคงจะขายดีกันระนาว น่ารักมากๆครับบรรยากาศบ้านตูมครับตอนนี้อยู่เราอยู่กันที่บ้านตูมครับบ้านตูมบ้านตูมนี่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับซึ่งบรรยากาศลูกค้าน่ารักมาก นะครับขอโปรโมชั่นใหม่ของคูโบต้าออกมาด่วนเลยครับ ซื้อปีนี้ผ่อนชาติหน้า
โอเคผมจะรีบไปจองก่อน
รถปิด
ชาตินี้จ่ายชาติหน้าจองเข้าหาเด้อ
จองเก้าหาไม่ทันเลย งั้น รอเลยครับเดี๋ยวโปรนี้ก็จะออกมาครับประมาณชาติหน้าโปรนี้ก็จะออกมาเหมือนกันนะครับรอติดตามกัน
จองเข้าหาก็ไม่โค้อีกขั้นนึงไปบุกต่อ
และไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเราเหลืออยู่เซลอยู่สองคนนะเหลือเซลฟอนกับเซลตะวันครับเซลภูผาไปไหนนะก็ตอนนี้เซลภูผาก็นะครับหน้าตาเคร่งเครียดครับอย่าบอกใครนะว่าไปขี้อยู่นะครับ เดี๋ยวมันขี้เสร็จเราจะย้ายที่นะไม่มีคนขับรถไปครับจะไปอีกจุดหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่มีคนขับให้ครับ เซลพ่อเซลอีกคนนึงนะครับคนคนขับรถไปไปเข้าห้องน้ำไปขี้อยู่ครับอย่าบอกใครนะครับ โอ้รู้ประเทศเลย อันนี้คืออะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่ครับ
อ๋อ คนนี้อันนี้เป็นถ่ายชุดใหญ่รถนะครับอันนี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่มาเหมือนกันครับ แต่ว่าไปเปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่ในห้องน้ำมานะครับ เป็นไงครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
โล่งเลยครับผม
โล่งแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปกันอีกจุดหนึ่งนะครับไปไปดูอีกจุดหนึ่งสำหรับยอดซ่อมและให้บริการก็จะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับก็จะมาอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งวันนะครับวันนี้เราก็อยู่ดูแล ให้จบให้เสร็จจนคันสุดท้ายเลยทีเดียว นะครับไปครับไปดูที่จุดที่สองครับเซลล์ขาขี้เรียบร้อยนะครับผม หน้าตาคล้ำเครียดตอนนี้เริ่มซีเริ่มหายคล้ำเครียดแล้วครับเริ่มยิ้มแย้มแจ่มใสได้แล้ว นะครับเพื่อไปปลดปล่อยปลดทุกข์มาแล้วครับเนี่ยตอนนี้ไม่มีทุกข์แล้วครับ เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับที่จุดนี้ เดินทางไปจุดต่อไปบ้านโนนซิมมารู้จักไหมว่าอยู่ไหน
ไม่รู้ครับผม
เอาสวยแล้วคนขับไม่รู้จัก What? What the fuck? และนี่เราก็มาถึงแล้วครับนี่คืออีกจุดหนึ่งครับก็คือที่บ้านโนนสิมมาลงไปดูครับ อ๋อรถสวยมากเลยครับตอนนี้ เราไม่ใช่รถนี่มานี่คน Oh no! อ๋อแดดรุนแรงมาก อันนี้คือบรรยากาศบ้านโนนสิมมาครับ อันนี้น้องปุ๋ยครับน้องปุ๋ย น้องปุ๋ยหัวทองนะครับ หัวเขียวสิไม่ใช่หัวทองดูไกลๆนี่เรียกว่าแมงวัน อันนี้คือบรรยากาศการลงทะเบียนครับที่บ้านโนนสุมมา อ่าก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับผม จากวันนี้งาน Service Day เป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับเซลล์ภูผาครับเรียบร้อยไปแล้วด้วยดีไหมครับ
เรียบร้อยไปด้วยดีๆครับผม
ส่งข้าวส่งน้ำส่งอุปกรณ์นะครับวันนี้ก็ได้มาเบิกเบิกของเบิกอะไรนะครับ
ครับผม
วิ่งเที่ยวกันนะครับไปหลายรอบเลยทีเดียวนะครับแต่ก็สู้ไหมครับ
สู้ครับผม
อ่าเดี๋ยวความเป็นไงบ้างครับวันนี้ ได้ไปงาน Service Day วันนี้ครับบรรยากาศคึกคักดีไหมครับ ลูกค้ามาให้รับบริการ
ครับลูกค้าให้ความร่วมมือดีครับ
อ่ามาหลายคันเลยครับมีบ้านตูมนี่เยอะเลยนะครับรถมาเข้ารับบริการนี่กี่คัน
สี่สิบกว่าคัน
โมละยี่สิบ ยี่สิบแปดคัน
ไปเยอะเลยครับผม
ยี่สิบเกือบสามสิบคันนะครับนี่ก็คือบางคันก็ยังต่อคิวกันอยู่เลยนะครับก็ก็ขอบคุณนะครับคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ แล้วก็เข้ามาร่วมบริการและให้เราได้รับใช้นะครับ ก็ยังไงครับคลิปนี้นะครับทางเราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมสนใจติดต่ออยากได้รถไถดีๆสักคันนะครับไม่ว่าจะเป็นมือแรกหรือมือสองติดต่อพวกเราได้นะว่าจะเป็นเซลฟอนก็ได้เซลตะวันเซลภูผาได้หมดเลยนะครับ ก็ติดต่อไปตามลิงก์เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับผมถ้าเกิดยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คิดถึงเราคูโบต้าบ้านดุงแล้วเจอกันนะครับ